สวัสดีครับวันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งใบนะฮะอดีตตำนานเชลซีเนาะ Florent Malouda นะครับเป็น Obsidian นะในสีเสื้อของทีมตาไก่ครับฝรั่งเศสนั่นเองนะฮะ นี่เป็นรูปของ Obsidian นะ ปุ๊บ โอเค นี่นะก็จะประมาณนี้ Obsidian ครับสวยๆเลยนะฮะใบนี้เป็นใบรันนะครับ199นะฮะ146ครับ199นะครับเป็น Obsidian ในปี 2023 2024 นะเป็นอีกหนึ่งใบสวยๆเนาะ นี่นะฮะ อดีต นักเตะเชลซีนะครับในยุคหนึ่งนะครับถ้าใครที่ทันนะฮะในเชลซียุคไอ้นี่หน่อยเนาะน่าจะเป็นพวกยุคแลมพาร์ดหรือผมไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ก็ต้องขออภัยในเรื่องข้อมูลด้วยนะครับ สวยๆครับ Florent Malouda ใบนี้นะครับไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนะก็ฝากกดติดตามฝากร้านไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ